เลยจากบ้านพักยามานะฮะก็เป็นบ้านที่เฮาจะมาอยู่มองนี้นะฮะ เดี๋ยวตามน้องหวดไปน่าจะใกล้จะฮอดแล้ว เป็นบ้านผู้ไทยอีกบ้านหนึ่งนะครับ ที่ก้อนฮอดบ้านหน้าห้องน้อย ทีมงานเราก็ได้ ขี่รถเลี้ยวเข้ามานะครับ บ้านผู้ไทยเด้อแถวนี้ ถิ่นฐานผู้ไทยเก้านะฮะกะ อาศัยอยู่นี่ก็จำนวนหลายเลยนะครับ และมีบางส่วนก็อพยพโยกย้ายถิ่นฐานนะฮะไปที่ ประเทศไทยก็หลายอยู่เดี๋ยวพาพี่แน่มาแล้วครับ ย่านพลาดกัน ถ้าพลาดเท่ากับส่ง GPS ให้มันมีสัญญาณเน็ตแถวนี้นะ เพื่อนผู้ไทย ยกสูง เพื่อนผู้ไทยนี่ ยกสูงโบราณโบราณเอาฮอดเราบอกฮอดแล้ว
ผู้สาว
ฮอดว่า ฮะ
โอ้ผู้สาวโอ้
เอา ตกลงสิเข้าเฮือนใดดิ
อืม
ขึ้นบอกโอ้อันแน่ไปทางนู้นเลยผมไปทางนี้
เดี๋ยวมันก็จำได้เขา
ไป <laughs>
เฮียนไหม
โอ้คักคักฮอดแล้วบ่ฮอด ต้องลัดเลาะเนาะปาดเฮือน ฮอดแล้วจุดหมายเฮานะ เฮือนคลาสสิกคลาสสิกแล้ว จอดมองนี่แหละ
ทางในบ่
จอดมองนี้ฮอดแล้ว
โอ้เฮียนเขาทาใช่ป่ะ อ๋อมึงเนี่ย
เป็นฝาไม้กระแตะนะฮะอยู่นี่เขายกสูงมากเลย เขาสิยกสูงกัน
ลิง
เฮ้ยเรื่องนี้ยกสูงมากเลย
อยู่คนมา
เอา สบายดี สบายดีเจอแล้วเขามาฮอดเธอนางเอกแล้วคนนี้มันบ่เห็นแต่นี่เห็นแต่ใน กล้อง
แม่น
นางอย่างก็
ลิง
นางลิง
แม่น
เอ็ดอย่างอยู่มั้นี่
ซักเครื่อง
ซักเครื่องซักของ
แม่น
บ่ได้ไปใส่ อยู่นี่เนาะ แล้วมื้อนี้อายมีแนวอยู่แนวกินมาเอ็ดกินอยู่เฮือนกินเที่ยงกันเจ้ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะ โอเคสาวผู้ไทยบ้านอย่างก่อนเฮ้ยนี่
บ้านหนองเดิน
สาวผู้ไทยบ้านหนองเดินเด้อนี่สาวผู้ไทยเด้อนี่เด้อสาวผู้ไทยนี้คนผู้ไทยนี้ ถ้าเป็นผู้ชายก็ล่อถ้าเป็นผู้หญิงก็งาม แมนบ่
แม่น
แมนอีหลีเลยเนาะ น่ารักนะเจ้าน่ารักงามงามนะสาวผู้ไทยงามเอาเลี้ยงใดเฮา พักผ่อนกันก่อนนะครับแล้วก็คอย เอ็ดอยู่ในกินเที่ยงกันเมื่อนี้สิมาฝากท้องไว้อยู่บ้านเลขที่5เด้อเอ้ยบ้านเลขที่6ดิบ้านเลขที่60ของบ้านน้องหลินนะ หลินเป็นปะ
แม่น
แมนเนาะน่ารักปะ
ลิงเด้อบ่แม่นลินเด้อ
น่ารักปะเอ๋ ฮะ
ชอบอยู่ครับ
ชอบไม่ได้ชอบไม่ได้
เรียนนางเอกไง
<laughs> เป็นนางเอกได้อยู่ เอาสิ่งที่น้องบอกมาว่าให้ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อนี่เด้อแต่ไอ้ก็ซื้อเกินเบิดเลย ซื้อเกินเบิดเลยมีศีลตอนแรกสร้างป่าเข้าไปใส่ละ
มาเฮอยู่พุ่นล่ะ
ป่าเฮอยู่พูดโอ้พี่อันแหน่สิมีคนนึงเพิ่นเป็นผู้บ่าวมาจาก นครปฐมเจ้ารู้จักจังหวัดนครปฐมปะ เคยไปประเทศไทยวะ บ่เคยเนาะ
เคยไปฮอดแต่มุก
อ๋อมุกก็เคยไปมุกกับประเทศไทยเมื่อกี้ยังว่าหึอยู่เอ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิฝากท้องไว้เฮือนน้องหลินนะฮะบ้านเลขที่60เด้อซื้อออเดอร์มื้อนี้เลขอ้อ
จะฝากขึ้นไปกันเดี๋ยวขอถ่ายคลิปนึง
ฮะ เราจะฟ้าขึ้นไปเอาวางไว้นี่เอาวางไว้นี่
ฮะ
ยังโอ้ยังบ่ได้ขึ้นดอก
ยังถ่ายไอ้เนี่ย
ถ้า เดี๋ยวเรา รอพี่อันแน่ก่อนนะเดี๋ยวเบิ่ง
รอลงอันเนี้ยกัน
ลินอยู่กับไผ
อยู่กับ
จะ
พ่อแล้วก็แม่
อยู่ กับพ่อกับแม่บ่เจ้ามีพี่น้องจักคน
มีน้องสองคน
พี่น้องสองคนเป็นผู้หญิงผู้ชาย
น้องผู้หญิงกับน้องผู้ชาย
น้องผู้หญิงมีน้องสองคนแต่เจ้าเป็นคนใหญ่สุด
แม่น แม่น
แล้วน้องสองคนไปเฮียนอยู่ตอนนี้นะ
แม่น
แต่น้องลินบ่ได้เฮียน
แม่น
เพราะว่าเป็นบางเรื่องเนาะ
แม่น
ความจริงก็อยากเฮียนอยู่แม่นบ่ แต่ก็จำเป็นต้องได้ บ่ได้ไปเนาะจำเป็นบ่ต้องได้ไปนะโอเคบ่เป็นหยังก็ให้น้องไปเฮียนซะ
ลองมึง
แล้วพ่อแม่ไปใส่บัดนี้
สิพา
จักพ่อไปแปลงไฟ
ลอง มึงสไตล์ผมนะ
พอ ไปแปลงไฟพอไปเอ็ดเวียกแปลงไฟ
แม่น
เป็นสร้างไฟบ่พ่ออ๋อแม่เด้
แม่น แม่ไปเรือนป้า
แต่เราสิมาอยู่เฮือนประจำอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น
ทุกคนก็มานอนอยู่นี้เนาะ
แม่น
โอเคไม้หยังอันนี้คือหลายฮะ
ไม่ พ่อยังเฮ็ด อั่น บ้านเรือนอยู่พู้น
พอสิเอ็ด อ๋อเป็นเอ็ดเฮือนอีกหลังอยู่
แม่น อันนี้แบบเป็นเรือนมูล
อ๋อเป็นเฮือนมูลเฮือนปู่ย่าตายายอยู่แต่กี้แต่ก่อนแต่นี้พอกับเอ็ดเฮือนอยู่ข้างนอกอยู่
แม่น
ตรวจนะครับ
แต่เฮือนนี่กะ
คลิปแรกที่เสียง
อยู่มันจะน้อยนะแต่เกิดเนาะ
น้อย
เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปเบิ่งเฮือนของน้องนะฮะเอาอายเพิ่นมาจากนครปฐมเพิ่นมาแล้วรอบ่นี่เพิ่นรอบ่ รอบ่ดูรอบ่ ฮะ พี่แน่ น้องเขาว่าน้องเขาเป็น FC
FC ใคร
นะ
FC ผู้ไทยดำ
ไม่ใช่ไม่เป็น FC
FC ใคร
โรนัลโดแต่โรนัลโดไม่ได้มาด้วยวันนี้ <laughs> โรนัลโดหีโอ้ยเอา
ให้โอกาสจีบสาวก่อน
ฮะ
ให้จีบสาวก่อนเดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวผมจะเผา
โอ้ไม่ได้ <laughs> น้องอันนี้น้
เลยจี้เลยเดี๋ยวผมจะเผาให้
องสาวผู้ไทยนะโอเคเดี๋ยวพี่แน่มา เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนบ้านละ ไปเดี๋ยวสำรวจหมู่บ้านแถวนี้ก่อนนะครับบ้านผู้ไทยนี่จะเป็นบ้านที่ ยกสูงครับอันนี้สูงนี่หลีเลย ยกสูงนี่หลีเลย อันนี้ก็เป็นเฮือนคือกันครับเป็นเฮือนด้วยกันยกสูงนะฮะ อันนี้บ้านน้องหลินนะครับ บ้านผู้ไทยทางใต้ก็จะเป็นไซต์ ประโยชน์นะครับไซต์ประโยชน์ใต้ถุนนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเฮือนครัว มีเล้านะครับ คนผู้ไทยนี่เขาจะสร้างบ้านแบบอยู่ใกล้ๆกันถ้าเป็นญาติพี่น้องกันนะครับแล้วก็หลังบ้านก็จะมีเล้านะฮะ เล้าเขา น่าจะมีเขาอยู่นะฮะเพราะว่าแถวนี้เขาเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเล้าโบราณนะฮะเล้าเก่าโบราณ บ้านภูไทย ทางพุ่นเป็นทงหน้า สบายดีได้ยังกินนอทางพุ่นนอ <laughs> ซับหน่อไม้อยู่โอ้ไปเอามาแต่ทั้งเลอ หาตามนี้เนาะ หาตามนี้ หนาวอยู่บ่มื้อนี้ หนาวอยู่เนาะโอ้ยย่ำหนาวกันหนาวพิงไฟเอาเนาะ พิงไฟเอากำลังแต่งกินพักเที่ยงอยู่ เอายางลิ้นก่อนค่อยกะเบิ่งเหลา มีเขาอยู่เหลากันเนาะเหลามีเขา ได้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะฮะเป็นเหลาเขานะฮะ เฮ็ดด้วยไม้นะครับเราเอาไว้เก็บข้าวนะครับหรือว่ายุ้งฉางข้าวนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับบ้านผู้ไททั้งพุ้นก็เป็นบ้านคือกันครับ เดี๋ยวเรายางอ้อมๆเบิ่งบ้าน ผู้ไทก่อนจากหน่อยนะครับอันนี้บ้านน้องหลินนะฮะมีน้องสาวอยู่ทางใต้อยู่สบายดีเอ็ดเพลอ ทางพีก็เป็น เฮือนไม้ไผ่ครับ อากาศน่าจะหนาวนะฮะเฮือนน้องหลินเนี่ยก็ยังอันนี้เป็นเฮือนหลังตั้งแต่เฮือนมูนมั่งสังขยา หน้าหนาวนี่ก็หนาวจับใจเลย ลมพัด ซอกเข้าไปใน ไม้ไผ่นะครับหนาวแน่นอน คือบ่ไปห้องเฮียนพัก
บ่ได้พักเนี่ย
เอ็ดเวียหยังตอนนี้นะใส่เบิ้งดูเอาเบิ้งดูแขนตัวนะซักลายบ่ผู้ใดซักให้ใส่เบิ้งดูเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ซักเอง
ปาดมีโดเรมี มี ยังนี่ฝนตกโอ้ลายคักแท้เป็นลายซื่อเนาะอยู่ปอได้นี่
ป.4
ปอซี่นั่งอยู่เฮือนหลังนี้บ่ อยู่กับผู้เลอกับพ่อกับแม่บ่ เอาโอเคฮะอยู่ข้างๆอันบ้านของน้องหลินนะฮะอยู่แถวนี้แหละนะครับบ้านกับประมาณนี้เฮือนผู้ไทยทั้งหมดเลยคนผู้ไทยนี่เขาจะสร้างเฮือนอยู่ติดๆกันนะฮะเป็นญาติพี่น้องกันที่ก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะฮะ
ไปมื้อนี้แล้ว เต็กท่ามาคอนแม่เอ็มมีท่ามาคอนให้เตะมันหอดแต่หึง
เอาละครับตอนนี้เฮากับกำลังดังฮะ มื้อนี้รับอาสาเป็นคนดังไฟนะครับเอาขึ้นมาอยู่ที่เครื่องเฮือนของน้องดินแล้วนะฮะ ติดบ่เนาะเขาว่าขั้นบ่ติดนี่บ่ได้เป็นเขยเพิ่นว่าเอาอู้บ่เป็นเขยได้เบิ่งในนี้มียางพร้อมนี่ครับมียางในรถพร้อมโอ้ยสบายมากเลย
พี่ทางนี้หน่อยได้ไหม เขาก็ทางนี้พี่หน่อย ขอสัมภาษณ์ไปนี่ทางนี้ได้บอส นี่ พี่ถ่ายได้หนูอ่ะ นี่ไง
เอาฝากไปแกะแล้วพี่แรกเข้าไหมผมกดให้ครับ
นี่สบายเลย ใช้ ยางรถนะยางรถมันติดง่ายก็ไม่แปลกอีกตัวนี่เนาะ ยางรถที่มันติดง่ายก็ไม่แปลก เอาลงไปละ อ่อยเข้าไปแล้วก็เอาไม้เอาเศษมงเศษไม้ใส่ไปลายแท้
เดี๋ยวพี่ถามน้องอีกได้ไหมครับ
ติดแน่นอนนะฮะ ดังไฟต้องดังให้มันติด
ห้องนอนอยู่ตรงข้างนี้ใช่ปะ ตอนนี้มีอยู่กี่คน 5 คน มีคุณพ่อคุณแม่
นั่นแหละเอาไทย
เอาบัดนี้กะเอ็ดเนี่ยอยู่แนวกินลิ้น
เมนู
ซอไทยนะผมอาจจะไปเฮ็ดซอยดอก
เฮาดังไฟติดหรอ
ติดแล้วบ่
เขาว่าพี่แน่บอกว่าถ้าดังไม่ติดจะไม่ได้เป็นเขย
เฉยๆนะ
บ่ติดเลย
หมดติดบอกว่าไม่บอก <laughs> โอ้ยบ่ได้ละสะ
ไม่ได้จะไป
ติดอยู่บ่
หมดแล้ว
โอ้มันได้อยู่เดี๋ยวมันติดอยู่น่ะติดอยู่นิดนึงนิดนึงนิดนึง มีเสื้อมันอยู่เอาไปเดี๋ยวไอเอสเองโอ้ย
ย้อน
ผมก็ไม่ โทษทีนะใช้เราอีกนิดนึงนะ
โอ้เดี๋ยวผมเอาเลยครับเอาเลย
ขอตากล้องให้หน่อย
ค่าใครแค่เบียร์กล่องเดียวพอครับ
เอ้ย เป็นแก้วสิเป็นเป่าได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวจะไปซอยหน่อย
มาให้ช่วยอะไรบ้าง
ถ้าผม
ให้พี่ถ่ายตัว
ไม่ ผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งของผมแล้วนะครับเป็นผม
พี่ไม่ใช่ไง
ตอนเวลาผมถ่าย
คลิปยาวนะบอก
ผมจะทำแบบ ทำเต็มไม้เต็มมือนะครับพี่เนี่ยครับ
อืม
จะไม่ค่อยหยิบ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 อย่างนี้นะครับที่ของเขาอะครับ
เบิ่งน้องลิงน้องลิงก็สุดยอดแล้ว มาถ่ายน้องแต่ละครั้งเนี่ยโอ้เมนูเจ๊แซ่บ
แล้วเครื่องเทศที่น้องใช้พี่ออกเราเอาตะไคร้นะเนี่ย
มีแต่สำหา
ไม่เอาพี่ก็ได้ครับ
น้องลิง
นี่นิดนิดหน่อยๆมันติดเหลืองนะพี่เนี่ยอยาก
ก๊อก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 
มาหาภัยไอ้
ผมไปลงเพจตอนนั้นคนลง11 ล้าน
มีไผอยู่อยู่บ่ก๊อกก๊อก
ไม่มี
ได้ประมาณ3,000 คน
มาหาผู้สาว
เอ๊ะ
มีแต่ผัวผู้ชาย
ยาว
ฮะวาย มาเปิดประตูดิ
สบายดีไอ้
เฮ้ยคุณมาขึ้นมาบ้านนี้ก่อนผมเหรอเนี่ย
แม่นแล้ว
ขึ้นมาทำอะไรโอ้คนเต็มอยู่
ไม่แล้ว
ไม่เฮ็ดผัก
มันผิดแล้ว
โอ
ไอ้อยากกินอย่าง
้ คักหลายคักหลายนี่เปล่าเมื่อกี้นี้ผมไปดังไฟมาละผมเป็นคนดังผมติดไฟติดไหม
โอ้เหรียญมันเป็นประ มาณ 500,000 ตอนนั้นมันมีไงเขาพร้อม
ไม่ติด
พี่แน่บอกว่าถ้าดังติดจะได้เป็นเขยเห็นป่ะติดไหมน่ะ
ตอนนี้ผมบ่ได้นะครับ ตะกี้ได้หลายอยู่ดีครับ
ได้เป็นเขยยมราชไอ้
มันมีย้ายเถาความได้ตอนนั้นเห็นปะย้ายเถา
เอา น้องนะน้องสาวผู้ไทยน้องลินสาว
อ๋อยาย
ย้ายหนังที่เราเสียนะครับ
ผู้ไทยนะฮะ
เรากับดังในติ๊กต็อกมาในเพจ
สาวผู้ไทยงามนะสาวผู้ไทยเจ้าคืองามแท้ละเบือ
นี่หลายจะใส่กับเครื่องสาร
งามได้พอหรือว่างามได้สรุปแล้วงามได้พอหรือดำงามได้แม่
ได้เบิดทุกคน
ได้หมดทุกคนพอเครื่องหนึ่งแม่เครื่องหนึ่งเนาะ
แม่น
ไม่
ฮะ
น้องเองทำที่ไหน
แล้วเอ็ดกินแต่งกินนี้แต่งเป็นเบิร์ดเป็นบ่
ไม่ ผมฟาดให้น้อง
แม่
ถ้าเอ็ดอีหลีไผ่
เฉยๆครับ
เอาอะไรน้อง
เป็นคนเอ็ดกับเขาให้กินตอนแรก
น้องไม่กล้าครับ
แม่
เสาเด้
ตอนเช้าบางทีก็แม่บางทีก็เรา
มีแต่แม่อย่างเดียวเนาะ
อืม
ถ้าแม่บ่เอ็ดเจ้าก็เอ็ดแทนแม่นบ่
แม่น
ถ้าที่อ้ายบ่มานี่เจ้าสิไปลิ้นใส่บัดนี้
อยู่เรือน
อยู่เฮือนซื่อ
บางทีก็ไปเล่นนำเอื้อย
เป็นแม่บ้านแม่เรือน
ๆลิ้นน้ำเอยเปิดโทรศัพท์ลิ้นแม่นบ่
แม่น
อุ้ยเอ๋ทำอะไรอ่ะ เอาที่ไงบ้านหน้าซอย
ตำพริก
ตอบตอบ
ตำพริกตำพริก
อ๋อ
ตำพริกครับตำพริก
ช่วยน้องเขาทำ
โอ้ยตำแรงจังเลย
อาหาร เจ้าหูบอว่าเฮาดังไฟติดอะไร
ติดแล้วบ่
ติดเราเสียจังไดล่ะบัดนี้
แล้วแต่ใครจะใส่
ปิ้งชิ้น
ปิ้งซีน
ที่เก็บอะ
<laughs> เจ้ามักเด้อ
เราได้ซื้อมาปะ
มักแป้งนัวนัวนัวเฮาได้ซื้อแป้งนัวมาจะบ่
ตะไคร้จะแถวใด
มักเกลือก็ได้มักเกลือก็ได้
บ่แป้งโน่เราก็มีอยู่
เดี๋ยวถ่ายคลิป
เจ้ายังบ่กินข้าวเที่ยงกันปะ
ผมเองครับไอ้
ยัง
ถ่ายเลยนะครับ
กินพร้อมกันจ้ะกินพร้อมกัน
กดเลยนะครับ ผมยาวเลยนะครับ
เอาชิ้นหมูจากตลาดอาสพรนะครับหั่นโดยสาว
เอาผมถ่ายให้ปะ ถ่าย
ผมบอกเวลาผมถ่ายเอง
เมือง ปูไทยเมืองอาสพรบ้าน
ก็ได้ถ่ายไอ้เนี่ยก็ได้สัมภาษณ์พวกผมกัน
หนองเดิน
ฮะ
บ้านหนองเดิน
แน่นอนครับ
บ้านนองเดินนะบ้านนอง
สัมภาษณ์กัน
จะไปเก็บตะไคร้น้อง
เดินนี้เป็นบ้านผู้ไทย ตะกี้ตะก้อนนะฮะก็อาศัยอยู่นี่หลายนะครับคนผู้ไทยอาศัยอยู่หลายเลย
ลอง spy เขาจะรู้ว่าใครดู
บอก
ทางบ้านพักขยะบ้านพักขยะเป็นอย่างเขาคือ
คนดู เดี๋ยวจะเป็นการไปฝืนเขา
มีทางงามแท้
ถ้าอยากจะถ่ายอะไร
บ่ฮู้
บ่ฮู้คือกันเนาะ
แม่น
แล้ว
เดี๋ยวฉันบอกกดกล้องอย่างเงี้ย
บ้านนาห้างน้อยจังนี้ไปไก่บ่
เขาก็บอกว่าปกติเราถ่ายผู้สาวถ่ายแนวอื่น
บ่ไกลปานเลอ
บ่ไก่เนาะบ้านนาห้างน้อยก็เป็นบ้านหนึ่งที่มี
บ่ไป ถ่ายน้องอื่นบ่ไป
แต่ว่าอานเป็นอื่นได้แต่ว่าให้มีผู้สาว
ทางปูนอยู่ได้แม่นจะบ่มีบ่ บ่มีเนาะ
มีแต่แค่อันข้างๆวัด
คือกันกับผม
อ๋อ
ที่ไหนว่ามีผู้สาวผมก็หาลูก
เอา
คนผ่านทางผมก็กด
ช่วงหน้าฝนเมื่อกี้นี้เป็นยังไงทางไปทางเมืองอาสพรน้ำท่วมบ่
หน้าผมต้องมีผู้หญิง มา
โทมแล้วก็เปิ้นพร้อม
ท่วมแบบ
เก็บตะไคร้
เอาไปซะ
รถจักรข้ามบ่ได้เลยเนาะ
ไทยบอก
เออ
แม่น
มีอยู่บ่แถวนี้
เอานะฮะเดี๋ยวให้น้องลิน
อ๋อได้น้อง
เอทยุได้กินให้เฮาครับทีมงานเฮากินซะก่อนกันมื้อนี้นะฮะ
อะไรไทย
ข้าวเที่ยง แซ่บๆกันน้องลินสิตำผักหุ่งตำเป็นอยู่บ่
เป็นบ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
ใส่แป้งนัวหลายๆ
เนี่ยเป็นเนื้อแบบไม่ติด
ปลาแดะปลาแดะเจ้าเป็นหยังคือสร้างเอาสีฟ้าสีฟ้ามันแซ่บกว่าบ่
ปนกันกับฝาสีเหลืองเพราะ
พี่ไม่เคยติดเลย
ถ้าไก่ที่มันนึ่งสุกแล้วเนี่ย
ว่าฝาสีเหลืองอยู่เรือนนี่มีอยู่
อ๋อเฮาเอาต้องปนกันแม่นบ่
ที่สุกก่อนใช่ไหมครับ
มันจั่งแซ่บ
มันเป็นสูตรติ
เราใกล้ๆตัว
แม่น
สิได้เบิ่งแล้วสูตรผสมปลาแดะ
ตัวแล้วพวกผมมา แบ่งกันกิน
แสดงว่าน้องนี้
ติด
เรียนฟิสิกส์ได้เลยเรียนอันเคมีฟิสิกส์ได้สบายเลย
โดน มันเป็นตัวที่หลบเรียบร้อยแล้วนึ่งเรียบร้อยแล้ว
สามารถผสมปลาแดะ
บ่ได้
3ยี่ห้อให้มันเป็น
มาวางไว้ วางไว้บน
สูตรลับเฉพาะ
ฉีกแบ่งกัน เรียบร้อยเลย
กินแล้วแซ่บนัว
มันที่ keyword หรือเปล่า
เอาสิท้าชิมเด้อ
แต่พี่ไม่โดนนะ
น้องหลินนะฮะสาวผู้ไทยเด้อนี่เด้อสาวผู้ไทย
คลิปนั้นปิ้งนก
อันนี้เนี่ยที่บ้านเจ้าเอิญหยัง
ได้ปั้นลูกสาวเป็นนางเอกหรือเป็นแบบ
เอิ้นหูซิงเคอ
โฮซินเคอร์เห็นบ่
ก็
แม่น
เอิญคือกันเลย
ต่อไปบอก
ใช่ในเจ้าก็
แถวเอิญตะไคร้เอิญตะไคร้คือกันบ่
ถ่ายรูป คิดว่าดีนะ
บ่
ตะไคร้บ่เอิญเนาะ
พยายามเนี้ย
คน
โฮซินเคอร์
ทำให้คนในครอบครัว
โฮซินเคอร์เอาไว้ใช้ต้มปลาฮะ แล้วก็มีมะเขือเทศใส่มะเกาะน้ำบ่ต้มปลา
มาอันก่อนครั้งแรกพี่น้อง เคยมาอยู่
บ่ได้ต้มบ่
ใช่
แบบ
เกือบไม่ได้มา
ปิ้งเอาอะ
นี่
อ๋อที่เอาปิ้งเผาเอา
เผาเอา
ไม่ได้ครับ
แม่น
อ๋อปิ้งป่าแล้วก็ปิ้งซีนเนาะ
หลงทางไกลมาก เลยทางเลี้ยวทางอัสสะพรเพราะว่า
แล้วก็ตำมะฮุ่งแค่นั้นแหละ
ไอ้แขกบอกอ่ะมันเจอกันที่เซโปนแล้วพี่ก็ไม่เคยมาเส้นนี้เลยหน่อยติดใช่ป่ะ
โดยแม่
พี่พา
ไปเบื้องหลังบ้านน้องฮะ
เอา
อันนี้เป็นม่องล้างจานฮะ อยู่น้ำกันมีน้องสองคนแล้วก็มีแม่มีพออยู่น้ำกันด้านพุ้นเป็นแป้งผัก แป้งผักปูยังฮะหอมบ่
แม่นผักโบกผักหอมแม่คือ
ผักโป้ผักหอม
บอกพี่แขกพอดีพี่แขกที่
เสือผักแพรวแนวผักโบเป็นเมเป็นโผสืบเผ่าพันธุ์
แขกบอกว่าให้มาเลย พอแล้ว
มาปลานิลเรา
ตาย
ที่บอก
ตายแล้วบ่ปะ
ได้แล้ว
แล้วก็ขับรถมา
กะเป็น
งั้นบอกว่าประมาณ2 ชั่วโมง
ปิ้งป่าเนาะก็จะเอาเสียบใส่ปะมันเป็นบ่
แล้วก็ประมาณกับทุ่มเขาไม่ไปถึง
แม่น
นี่แหละ
ประมาณ3 ทุ่ม
ยังบ่ได้ตายเลย
เมนูเฮา
ก็ถึง
ยัง
ฮะ
รถตาก
ตายแล้ว
อากาศลม
ลม
น่าหัด
เนาะ
เย็นมาก
ใจอยู่
หันใจอยู่บ่
แล้วมาคันเดียว
อากาศหนาว
โอ้
แล้วมืดมากเลยแล้วน้ำมันก็จะหมด
อีจังได๋ล่ะบัดนี้
มาที่เซโน่คนละบอก
ป่าบ่ตายพอหาป่า
ใช่แต่ว่าเราก็ไป
เอ๊ะเอ๊ะ
แยกย้ายที่เซโน่มันบอกคือได้
เอาไว้ก่อน
ได้มาพร้อมกัน
อะไรพี่
ก็มา
น้องบอกว่า
แต่ว่า
ปลายังมีชีวิตอยู่
1,500ตอนเขาเลี้ยว
ให้ผมพับใหม่เหรอ
พี่แขกจะไปตาม
ไอ้
GPS ที่มันเป็นทางเส้นมา
บ่ตายวะ
ได้นะ
เอ้า
ที่มันเข้าอย่างนี้ก่อน
ฟื้นเหรอ
ต้องแซ่บแต่ต้องได้ซิมฝีมือแต่มาหุ้งแท้อะไรบัดเนี้ย
ใครไปขุดตะปูเจ้าหรือว่าพ่อแม่เจ้า
ซื้อพอซื้อมาจากตลาด
อ๋อ
ตอนนี้พ่อกับแม่ไปเวียกมา
ตั้งเมไปเสื้อที่บ้านแม่แต่บ่ไป
โอ้ แต่ว่าเจ้าอยู่ผู้เดียวมันมานี่
แม่
โอ้ ครับครับครับโอ้ยังนะโอ้
ใคร ทำมองเหรอ
นี่มีคนแอบมองเรา
มีคนเอ้าพี่ยังเดาถูกว่ามีพวกทำมองอยู่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวเวลาตัวเองนะ
โอ้ย เนี่ยเวลาตัวเองอ่ะคือเนี่ยเงี้ย
<laughs> เวลาเราเล่นเวลาเราเล่นตัดบทเลยใช่ไหมครับ
ตัดบทอะไรก็ไม่รู้คุยเรื่อง
เดี๋ยว
เนาะ
อากาศดีครับหนาว
ดิน
ดีแล้วก็หนาวแล้วก็ดูธรรมชาติครับ
แซ่บๆเด้อ
สุดยอดครับ
โดย
รู้ว่าพี่ขาว
เป็นยังไงล่ะพี่แน่สาวผู้ไทยเป็นยังไง
ฮะ
ฮะสาวผู้ไทยเป็นไง
สาวภูไทยไม่รู้อะรู้แต่สาวยมมาราชอะ
สาวผู้ไทยสวยไหม
อ่ะไม่อาจจะของแท้ของแท้
ของแท้ใช่ไหม
เอา
เอา
เดี๋ยวถามก่อนหนูจะทำอะไรพี่กิน
ปิ้ง
ปิ้งเนาะ ปิ้งปลาสูตรสาวภูไทยเนาะ
อืม
เออเอา
สาวผู้ไทยไหมปิ้งสู่กิน
ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะ รอยยิ้มน้องบานแล้ว
อุ้ย
โทษ
ไปเก็บไปเรื่อยๆ
เอาละฮะเมนูแซ่บๆของเฮาจากน้องฝีมือน้องหลินอยู่ทางครัววันนี้เฮาก็ขออนุญาตขึ้นมาครัวเป็นที่เรียบร้อยถ้าแม้มาตอนไหน ให้แม้กินน้ำ
เขาบอกเองไม่ไปนั่นจะ
แม้บ่อยู่เป็นบ่ เพิ่นมาตอนแรกบ่
จักเราจะมาตอนนี้เรา
จักกับเล่าเนาะ เอา ท่านก็หลายครับอยู่นี่เขาเผาท่านนะฮะ ห้วยเก๋อ ถ้าบ่ห้วยบ่ได้บ่
มันบ่แซ่บมันบ่
หมดแซ่บแล้วเนาะ นี่แหละเขาเอิ้นว่า ปิงป่าบ่เอาขี้อ้อได้ไหน
สูตรผู้ไทย
สูตรไทยบ่ต้องเอาขี้อ้อเนาะเพราะว่ามันจะขมข้างในอันเพี้ยแน่ เวลาไปย่างแล้วขี้มันแตกข้างในเราก็จะกินไม่ต้องเอาอันนั้นเลย เพี้ยมันก็จะละลายเข้าไปในเนื้อ
โอเค
มันก็จะทั้งเค็มทั้งขม
มันแซ่บดีนะ
เดี๋ยวพี่แขกกินขี้ไป
แต่เวลาปิ้งออกมาแล้วดีที่เป็นน้องหลินปิ้งก็เลยเนื้อหวานขมเท่าไหร่ก็หวาน
นี่จะให้พี่แขกกินขี้อย่างเดียวว่าผมกินเนื้อกัน
โอ้ก็ได้เลยผมเสียสละกินก็ได้เพราะขี้เนี่ยมันหวานนะพี่แน่นะ
เอานั้นเดี๋ยวใช่ไอ้ก็ได้เอาอย่าง
เอา
บอกมาเลยโอ้
ชี้
มาแต่ทั้งเลยเนาะมาแต่ไฮแต่หน้ามาแต่สู้ป่า
เป็นผู้เห็นหลายก็มั่ว เฮ็ดเป็น
ไอ้ได้ยินข่าวมาคือดนแล้วล่ะว่าเจ้าเป็นคนเอ็ดกินเก่งที่สุดในกลุ่มแม่นบ่
เห็นเขาว่าจะโดน
บ่ฮู้
แม่นบ่
แต่ว่าแซ่บแล้ว
แม่น
ว่าแล้วไอ้ทายถือ
ปลาต้องตัด ครับ
แนวแซ่บเข้า ถือนำไปว่างไว้เทิงเต่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้
เอาคือกองฟอดแล้วบอก
ไหว
โมไม่นอกเกลือทาหลายๆเนาะเอาทาทีน้อยๆเนาะ ครับ อันนี้น้องเขาจะปิ้งปลานะครับทุกคนเดี๋ยวรอสุกนะเดี๋ยวปิ้งหมูแล้วก็เดี๋ยวตำส้มตำก็กินได้กันนะครับ
นี่ไงบ้านหน้าปิดเสียงเอฟเฟกต์นั่นน่ะ
บอกเองเขาแก้พวกเราอะเขาไปเปิดเสียงไงเนี่ย
เสียงเอฟเฟกต์ดังก็ได้บ่มักถ่ายมันนั่นแหละคักเลยครับ
ตกลงกิน
เอากองยัดมัน
ทิ้งไว้ก่อน มันกินอยู่แล้ว